ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมรีมนะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมสวนมะม่วงฟ้าลั่นนะครับที่ทำการดึงไปเมื่อวันที่สองตุลาคมนะครับผม มาอัปเดตกันหน่อยนะครับว่ามะม่วงเริ่มปล่อยได้ยังนะครับผมเป็นครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆนะฮะนี่คือมะม่วงฟ้าลั่นสวนของผมนะฮะที่ทำการดึงช่อดอกไปเมื่อวันที่ สองตุลาคมนะฮะตอนนี้ก็อายุ อ่าได้ร้อยกว่าวันแล้วนะครับ พอมีมถ่าย เมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับส่วนนี้นะครับ นี่คือมะม่วงฟ้าลั่นนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปล่อยนะครับเพื่อนๆนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้ปล่อย นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผิวเขาก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ นี่ฮะโอเค ฮะ ก็ ฮะแบบนี้นะครับ ก็มาอัปเดตนะฮะ หลายๆสวนหลายๆแปลงนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นี่ครับ ก็ผิวขึ้นนวลแล้วครับเพื่อนๆนะฮะ ผิวขึ้นนวลแล้วนะครับ นี่เลย ก็ให้ผมคาดการณ์นะครับแปลงนี้ก็น่าจะได้สักอ่าหนึ่งตันไม่น่าจะขาดนะครับ เพราะว่า อ่า ก็มีหลายต้นนะครับผม ก็อันนี้เป็น สวนมะม่วง อ่าที่ปลูกแซมนะครับโดยพื้นหลักแปลงนี้จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่นะครับ ตอนนี้คือ อ่ามะม่วงฟ้าลั่นนะครับนี่ครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะ ผิวประมาณนี้นะครับความดกก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะแผนกล้องนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวรอ นะครับ อีกสักนิดนะครับ ให้เขาสร้างแป้งนะครับ นี่ครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ยามเย็นๆครับ ครับ ยามเย็นๆก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับนี่ครับเพื่อนๆนี่ฮะ ก็ ประมาณหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ไซส์นะครับผมมะม่วง เนี่ยเพื่อนๆนะฮะ กำ นี่ก็จะ น่าจะ สามขีดนะครับได้นะครับ นี่ฮะลูกใหญ่ๆนะครับผม นะครับขึ้นนวลแล้วนะครับ ครับจากต้นนี้เดี๋ยวผมจะพา ชมหลายๆต้นนะครับเพื่อนๆนะฮะ เนี่ย พูดถึง ความดกของเขานะครับประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็จะห้อยแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ นะฮะ หนึ่งตัน ในสายตาผมก็ไม่น่าจะขาด นะฮะอาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับก็โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ น่าจะ สามในสี่นะครับมะม่วง ส่วนฟ้าลั่นก็น่าจะ หนึ่งส่วนสี่ของแปลงนะครับนี่ครับประมาณนี้ครับ ความแก่ของเขา นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ น่าจะ ได้เก็บเร็วๆวันนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ พอสังเกตที่ผิวเขาแล้วนะครับ ขึ้นนวลแล้ว นะฮะ โอเค อ่าเดี๋ยวผมทุบให้ดูนะครับว่าความแก่เขาได้เท่าไหร่แล้วนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ เนื้อเขาเริ่มเหลืองแล้วนะครับ นี่ความแก่ นะครับม่วงสร้างแป้งได้ดีนะฮะ นี่ความแก่ของเขานะครับเนื้อเหลืองแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ทุบทุบกันเห็นๆนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ นี่เลยนะครับ มีแกนเข้าแกนเรียบร้อยนะครับเนื้อเริ่มเหลืองนะครับรับรองครับเพื่อนๆนะฮะ มะม่วงที่ทำการดึงวันที่สองตุลาคมนะครับ แก่แล้วเข้าแกนแล้วรับประทานอร่อยแน่นอนครับเพื่อนๆอ่าเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะฮะมะม่วงฟ้าลั่นนะครับที่ทำการดึงวันที่สอง อ่าตุลาคมนะครับ วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับมะม่วงเข้าแกนแล้วก็เนื้อเริ่มเหลือง อ่าสามารถอ่าปล่อยสู่ท้องตลาดได้แล้วนะครับผม ก็คาดการณ์ว่าจำนวน อ่าหนึ่งตันนะบวกลบ นะครับ ก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เคียงข้างกับพ่อน้องอิม กันมาตลอดนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรในสวนมะม่วงนั้น ฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ